สำหรับตอนนี้เราจะมาดูการทำจดหมายราชการนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วทำการพิมพ์ URL ลงไปนะครับ เป็น www.opm.go.th/opminter/itcenter/officialletter.htm เราจะเข้าสู่เว็บของงานศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับของสำนักนายกรัฐมนตรี โดยในเว็บนี้นะครับจะมีรายละเอียดการพิมพ์หนังสือราชการภาษาไทย ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะมาดูหนังสือราชการภายนอก ซึ่งทางด้านหลังนะครับจะมีตัวอย่างการพิมพ์หนังสือเป็นไฟล์ PDF ทำการคลิกลงไป ก็จะเป็นการเปิดไฟล์ PDF ขึ้นมานะครับ สังเกตว่าจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ขนาดของตาคุด ระยะห่างต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกั้นหน้า ระยะบรรทัด ระยะย่อหน้า รวมถึงฟอนต์ที่ใช้นะครับ จะต้องใช้เป็นฟอนต์สารบัญแล้วไซส์ 16 ในการจัดเองนะครับ จะค่อนข้างยุ่งยาก แต่จะง่ายกว่านะครับ ถ้าเราทำการโหลด template มาใช้ ผมขอทำการปิดไฟล์ PDF ไป แต่ก่อนที่จะทำการดาวน์โหลด template นะครับ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดและติดตั้งฟอนต์สารบัญซะก่อนนะครับ โดยเราสามารถทำการดาวน์โหลด 13 ฟอนต์แห่งชาติ ได้จากเว็บไซต์ของ sipa.or.th นะครับ ผมขอทำการคลิกลงไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ในเว็บไซต์ของ SIPA นะครับ ให้เราไปที่หน้าดาวน์โหลด เราเห็นลิงก์ SIPA ฟอนต์ตรงนี้นะครับทำการคลิกลงไป จากนั้นคลิกที่ลิงก์ 13 ฟอนต์แห่งชาติ ก็จะเป็นการเปิดหน้ารายละเอียดของ 13 ฟอนต์แห่งชาติขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่งดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่างไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Save คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Save As ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการระบุ location ที่ต้องการเซฟในช่องของ Save In จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Save ด้านล่างคลิกลงไป เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ จะปรากฏหน้าต่างดาวน์โหลด Complete จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Open คลิกลงไป เนื่องจากไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มีการบีบอัดข้อมูลไว้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้เราทำการ unzip ออกมา เลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่ง extract to ด้านบนนะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง extraction path and option ขึ้นมานะครับ ทางด้านบนนะครับ ให้เราสังเกต path ที่จะทำการบันทึกไฟล์ลงไป จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่งโอเคด้านล่างนะครับ คลิกลงไป เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการติดตั้งฟอนต์ลงไปที่ Windows ให้เราทำการเปิดหน้าต่าง Control Panel ขึ้นมา เลื่อนเมาส์ไปที่ไอคอนฟอนต์นะครับ ดับเบิลคลิกลงไป เราจะได้หน้าต่างฟอนต์ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ในการติดตั้งฟอนต์เราก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่งไฟล์ด้านบนคลิกลงไป จากนั้นให้ใช้คำสั่ง install new font คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง add font ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Drive ตรงนี้นะครับทำการเลือก Drive ที่ต้องการ จากนั้นในส่วนของโฟลเดอร์นะครับทำการเลือก path ที่เราได้ทำการเซฟฟอนต์ลงไป ทางด้านบนนะครับจะมีรายการของฟอนต์นะครับที่เราได้ทำการดาวน์โหลดลงมาสำหรับตัวอย่างนี้นะครับผมจะทำการติดตั้งฟอนต์ทั้งหมด เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง select all ด้านขวานะครับ คลิกลงไป สังเกตว่าฟอนต์ทั้งหมดจะถูกไฮไลท์ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่งโอเคนะครับ คลิกลงไป หลังจากทำการติดตั้งฟอนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดหน้าต่างนี้ไป เราจะกลับมาที่หน้าต่างนี้อีกครั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการดาวน์โหลดเทมเพลตหนังสือภายนอกสำหรับ OpenOffice Writer ตรงนี้ลงมานะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดโปรแกรม LibreOffice ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Open นะครับ คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Open ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการระบุ path นะครับของเทมเพลตในช่องของ Look In แล้วเลือกไฟล์หนังสือภายนอกนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Open ก็จะเป็นการเปิดไฟล์หนังสือราชการขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งไฟล์นี้นะครับจะถูกจัด format ไว้อย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการแก้ข้อความในส่วนต่างๆ ได้ตามต้องการ หลังจากที่เราได้ทำการพิมพ์จดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการบันทึกข้อมูล เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่งไฟล์ด้านบนนะครับ คลิกลงไป ให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Save As นะครับ คลิกลงไปทำการระบุ location ที่ต้องการเซฟในช่องของ Save In จากนั้นทำการตั้งชื่อ ในตัวอย่างนี้ผมตั้งเป็น sample-021 เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Save ด้านขวา เพียงแค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับของการทำจดหมายราชการ ลองนำไปใช้ดูนะครับ